สวัสดีนะทุกคนมาเรามารีวิวกันอีกแล้วเนาะก็จะเป็นคราวนี้จะเป็น cushion จากแบรนด์ของ Lancome นะอาจจะเป็น Lancome รุ่นนี้เลย Lancome Blance Expert Cushion หน้าตาก็ซูมกันนิดนึงเนาะแบบนี้นะ โอ้โหเห็นชัดเจนมากอะไรอยู่ข้างหน้ากล้องอะไรเป็นอย่างไรนะอ่ะนี่ก็จะเป็นกล่องของเขาซึ่งเรายังไม่เคยใช้มาก่อนเลยนะก็เดี๋ยวเราจะแกะกล่องใช้กันครั้งแรกไปกับหน้ากล้องแบบนี้เลยว่าใช้ครั้งแรกแล้วจะรู้สึกอย่างไรประทับใจมากน้อยแค่ไหนเปิดออกมาข้างในนะจ๊ะแบบนี้ นะอ่ะ นี่ก็พับแล้วก็ข้างในมันสีขาวคลีนๆเนาะซึ่งตรงนี้ที่เราลองดูนะเขาจะไม่เหมือนแบรนด์อื่นนะตรงนี้เขาจะมีความเป็นแบบว่าเหมือนกับเป็นยังไงอะฟองน้ำเป็นพลาสติกพลาสติกหน่อยอะตรงเนี้ย เห็นป่ะ คือถ้าเป็นแบรนด์อื่นมันจะเหมือนกับเป็นฟองน้ำนุ่มๆแต่ตรงเนี้ยจะเหมือนกับเป็นพลาสติกพลาสติกหน่อยเนาะ ก็เฉดสีที่เราใช้สีเบอร์ O03 ซึ่งเขามีด้วยกันทั้งหมด 6 เฉดนะสีเบอร์ O03 ที่เราใช้จะเป็นเฉดที่เข้มที่สุดแล้วก็จะออกเหลืองนะเดี๋ยวเรามาใช้ให้ดูกันเลยดีกว่าว่าใช้แล้วเป็นอย่างไรมาเลยกดลงไป ชึบ มีความเลอะแล้วนะติดมาแล้วทาเลย เดี๋ยวเราจะทาครึ่งหน้าก่อนเนาะก็เฉดเบอร์ O03 ใช่ไหมเฉดที่เข้มที่สุดของเขาเราก็เลือกมา เป็นไงลอยไหมพอทาไปครั้งแรกรู้สึกว่า มันก็ไม่ค่อยลอยเนาะเห็นป่ะ ข้างนี้ไม่ได้ทาข้างนี้ทาอยู่นะอ่ะดูซิ ก็หนึ่งก็ดูเฉดสีก่อน เฮ้ยเราว่า มันพอดีกับสีผิวหน้าของเรามากๆเลยนะมันไม่มีความขาวขึ้นไปกว่าหน้าจริงเลยเห็นป่ะ เป๊ะว่ะ ก็ตอนอันนี้ต้องเมานิดนึงว่าไปร่วมงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์แบรนด์นี้มาแล้วแบรนด์เขาก็ให้มานะให้มาคนละ1ตลับ ก็ให้เลือกสีได้อันนี้เราก็เลือกสีเองเราก็เลือกมาสีเบอร์นี้เนาะ ก็แบบมันก็จะมีเฉดที่ยังไงออกชมพูอยู่ประมาณสัก3เฉด4เฉดแล้วก็เฉดเหลืองอีกประมาณ2เฉดอะไรเงี้ยเนี่ยซึ่งเฉดเหลืองจะไม่เยอะเท่าไหร่นะแล้วก็เฉดสีส่วนใหญ่ของเขาที่เขาทำมานะก็จะ ส่วนมากเลยจะออกขาวซึ่งถ้าใครที่เป็นคนที่แบบผิวแบบไงผิวสีแทน ก็อาจจะใช้ไม่ได้เพราะว่าอย่างที่เรามาใช้ให้ดูอันนี้ก็เข้มที่สุดแล้วนะก็ขนาดเราก็ผิว ไม่ได้เข้มมากอ่ะเรายังใช้เบอร์เข้มเลยเห็นป่ะ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวทาให้ดูกันครึ่งหน้านะจ๊ะตอนนี้ก็ เกลี่ยระหว่างเกลี่ยก็รู้สึกว่า เนื้อ cushion ของเขาเนี่ย มันไม่ได้มีกลิ่น แบบว่า กลิ่นน้ำหอมอะไรรุนแรงที่คนที่ มีการแพ้ง่ายผิวบอบบางใช้แล้วแพ้น้ำหอมเป็นผื่นเป็นคันอะไรอย่างเงี้ยนะต้องกังวลตรงนี้ก็จะตัดในเรื่องของตรงนั้นไปได้เพราะเขาจะไม่มีกลิ่นแล้วก็ไม่มีกลิ่นแอลกอฮอล์ด้วยนะตรงนี้แล้วก็ ใน ตอนที่เราพูดไปเกลี่ยไปเนี่ยเรารู้สึกว่าเขาจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงแต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่านานมากก็การซึมผิวเวลาเรากดไปก็ค่อนข้างที่จะเร็วแต่ไม่ได้เร็วหายวับไปเร็วเท่ากับไอ้เจ้าพวก cushion ที่ออกเนื้อ matte เนื้อที่เขาเคลมไว้ว่าแบบคุมมันอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้จะรู้สึกว่าจะแห้งเร็วกว่า ของ Lancome ที่เราลองเกลี่ยดูเมื่อสักครู่นี้เนาะแล้วก็การปกปิดก็เราว่าคือตอนที่ไปงานเขาบอกว่า cushion ตัวเนี้ยจะการปกปิดจะแบบ ไม่หนาจะเบาทาแล้วเป็นงานผิวอะไรแบบนี้แต่หลังจากที่เราลองใช้ใช่ป่ะเดี๋ยวซูมนิดนึงสิ นะตรงเนี้ยเมื่อกี้เนี้ยก่อนทาเราจะมีรอยแดงๆ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เป็นรอยแผลเลเซอร์ก็มันก็ปกปิดได้นะประมาณนึงนะสังเกตดูป่ะ ก็การปกปิดเนี่ยเรารู้สึกว่าสักประมาณ ให้5แล้วกัน5เต็ม10ก็จะประมาณนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาทาอีกข้างก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวให้ดูสภาพผิวหลังจากทาเสร็จกันนิดนึงเนาะ ประมาณนี้คือเขาออกเหลืองจริงจังมากอะสีที่เราเลือกมาเนี่ยเห็นปะ จะมีความเหลืองที่เห็นได้ชัดจากหน้ากล้อง ก็ ถามว่าหลังจากทาเสร็จรู้สึกอย่างไรคือรู้สึกว่า เอาหลังจากที่เราจับๆนะจะมีความหนึบๆเล็กๆไม่ได้แบบว่าหนึบจนน่ารำคาญเหมือนกับพวก คูชั่นที่ให้ความ dewy เกาหลีก็จะไม่รู้สึกแบบนั้น แล้วก็ งานผิว รู้สึกว่าตรงบริเวณที่มีสิวเซียน ตรงนี้อาจจะเห็นนิดหนึ่ง มีความสิวเส้นกรุยๆขึ้นมาหน่อยเลยตรงนี้นะแล้วก็ตามรูขุมขนก็ไม่รู้สึกว่าหลังจากทาเสร็จมันไปอัดๆเป็นรูๆเป็นคราบๆอยู่ตรงรูขุมขนเนาะ มันก็ยังได้อยู่นะนี่แต่ว่าเนี่ยเห็นป่ะ รอยดำที่อันไหนที่เข้มๆชัดๆเนี่ยจะปกปิดได้ไม่มิดชิดนะเนี่ยเห็นป่ะก็ยังจะเห็นรอยดำอยู่เนาะก็ปกปิดกลางๆเบาๆถึงกลางๆนะก็ไม่ได้หนาอะไรมากเวอร์แต่ก็ช่วยได้นิดนึงประมาณนี้ นะสภาพหลังจากทาเสร็จโอเคเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะปล่อยระยะเวลาทิ้งเอาไว้เนาะสักประมาณ เท่าไหร่ดีชั่วโมงหนึ่งดีกว่าชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าปล่อยเอาไว้แล้วจะรอดหรือจะร่วงหรือจะพังนะโอเคเดี๋ยวมาดูกันเนาะโอเคตอนนี้เราผ่านไป2ชั่วโมงกันเลยนะมาดูใกล้ๆว่าสภาพ2ชั่วโมงเป็นเยี่ยงไรกันบ้างนะจ๊ะคุณผู้ชมเนาะ ยังอยู่ดียังอยู่ดีไม่เยิ้มไม่แบบว่าไหลแบบว่าอ่อมเป็นคราบตามร่องรูขุมขนอะไรแต่อย่างใดแต่ว่าก็มีหน้ามันบ้างอะไรบ้างป่ะใกล้ครับอีกใกล้ครับอีกนะเรารู้ว่าคุณชอบดูเวลาเราแบบว่าซูมใกล้ๆเห็นไหม นะหรือว่าเขาโอเคนะอ่ะอันนี้ก็ยังอยู่ดีปกติไม่มีการตกร่องรูขุมขนดูเป็นคราบเป็นเละแบบว่าไงเน้นให้เห็นรูใหญ่ขึ้นอันนั้นจะไม่โอเคมากๆแต่ว่าพอ จะมีหลุดบ้างนิดหน่อยใช่ป่ะเพราะตรงเนี้ยความแดงความรอยจะโผล่ขึ้นมาบ้างแต่ว่าก็ ปกติอ่ะคือหน้าเราเป็นคนที่บอกว่าใช้รองพื้นหรือ cushion อะไรก็ต้องมีการหลุดตลอดนะ ถ้าไม่ได้ลง primer ก่อน อะไรอย่างนี้ก็จะประมาณนี้เห็นป่ะ แล้วก็นอกจากนี้ในส่วนของการ drop ของเจ้าตัว cushion ของเม็ดสีของ cushion ส่วนตัวรู้สึกว่าใช้แล้วไม่ drop นะหลังจากใช้แล้วทาแล้วสีอย่างไรตอนนี้ผ่านมา2ชั่วโมงสีก็ยังปกติคงเดิมอยู่เหมือนเดิม ก็ถามว่าส่วนตัวรู้สึกว่าใช้แล้วรอดหรือไม่รอดนะถ้าถามอย่างนี้ก็รู้สึกว่ารอดอยู่เพราะว่าไม่มีอะไรเยิ้มย้อยไหลมาตกร่องตามพวกร่องแก้มร่องใต้ตาหรือรูขุมขนที่ซูมให้เห็นกันเมื่อสักครู่นี้รู้สึกว่าทุกอย่างมันโอเคมากอันนี้ไม่ได้ไปแบบวิ่งไปแอบไปซับหน้าหรืออะไรนะแต่ว่ามันก็ได้อยู่เลยอาจจะมีการหลุดไปบ้างนิดหน่อยแต่ว่าไม่มีการเป็นคราบอะไรแต่อย่างใดเลย คืออีกอย่างหนึ่งคือถ้า ก็เป็นการลองใช้ครั้งแรกนะถ้าถามว่าจะหยิบมาใช้ต่อไหมก็คิดว่าจะหยิบมาใช้ต่อเพราะว่ามันไม่ได้ขาวลอยเหาะแล้วก็ระหว่างวันมันอยู่รอดสำหรับผิวหน้าเรานะลืมบอกไปหน้าเราเนี่ยเป็นคนที่ผิวมันรูขุมขนกว้างนะถ้าใครสภาพผิวเหมือนเราใช้แล้วอาจจะได้ผลลัพธ์เหมือนเราซึ่งสภาพผิวแบบเราเนี่ยเป็นสภาพผิวที่หา cushion และรองพื้นใช้ยากมากยิ่งอะไรที่เป็นแบบว่ามันวาวช่วยในการบำรุงผิวมีส่วนผสมของนั่นนั่นในการบำรุงผิวเนี่ยส่วนมากใช้แล้วจะพัง <laughs> ถ้าไม่ได้แบบว่าใช้พวกผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการคุมมันเนี่ยส่วนมากจะพังนะแต่ว่าอันนี้ก็อยู่รอดสามารถใช้ได้โอเคเลยเนาะยังไงก็ลองไปหาซื้อมาใช้ดูเนาะราคาเนี่ยรู้สึกว่าจะอยู่ต่อ1ตลับอยู่ที่ 1,500 บาทนะทั้งตัวตลับแล้วก็ตัวข้างในเขาจะขายแยกกันนะตัวข้างในก็คือตัวเนี้ยตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยก็สามารถแกะออกมาได้แยกกันได้เนาะก็อย่างไรสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะบ๊ายบาย